วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักอีกแล้วเพื่อนๆ ชั้นที่สองเมื่อกี้ขนฟางแล้วก็ได้ชั้นที่สอง เราจะทำให้เสร็จเนาะ วันนี้มีคนช่วย วันนี้มีคนช่วย เดี๋ยวคนช่วยก็กลับแล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าก่อน
อย่า
มันจะเดี๋ยวเห็นไหม ได้ข้างหน้าก่อน
ได้ฟางค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นหญ้าข้าวนกเนาะเพื่อนๆ อันนี้ฟางหญ้าข้าวนกค่ะ แล้วเราก็ใส่ฝุ่นใส่ขี้วัว ทับอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพเหมือนเดิมนะคะ เป็นหัวเชื้อเนาะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย หมักจากหอยเชอรี่ น้ำหมักจากหอยเชอรี่ค่ะเพื่อนๆ เราไม่มีสารเร่งพด1ค่ะงวดนี้ มีแต่สารเร่งพด3ใช้พด3ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ สารเร่งพด3ต้องใช้3ซองเลย ถ้าเป็นพด1จริงๆใช้แค่ซองเดียวก็ได้ค่ะพด1เนาะ แต่ว่าพด3นี่สำหรับปุ๋ยกองเล็กเนาะ นี่เรา ว่าจะทำไว้แบบไม่กลับกองเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องไปทำที่นาด้วยเนาะที่นาก็จะทำสัก3 ตันนี่แหละ อันนั้นเป็นฟางข้าวปีนี้ ไม่ได้ขนใบไม้เนาะ ที่นาน่ะ อาจจะทำแต่กับฟาง ข้าว เสร็จแล้วก็คนอย่างนี้นะคะ คนไปเลย นี่ได้หัวเชื้อ เราก็จะรดทับ ถอดหัวบัวออกก่อนนะคะ เราก็จะรดเลย รดฟางให้มันฉ่ำๆเลยค่ะ แล้วก็เหยียบให้ฉ่ำๆน้ำเลยเพื่อนๆเหยียบให้แน่นๆเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม เหยียบให้แน่น เหยียบไป สักพักหนึ่งแล้วเนาะแน่นแล้วเดี๋ยวเราจะคุมผ้ายางไว้เลยค่ะ มานั่งดง ผ้ายางก็ขาด หมากัด หมามากัด นู่นลูกต้องจับฝั่งนู้น เอาฝั่งนี้มา จับฝั่งนี้ ขึ้นครึ่งนึงไปก่อน ลมแรงแรงแรงมากเลยลม พยางขาดเนาะเพื่อนๆมาเอาดึงลงไปอีกหน่อยนึงลูก โอเค เอาไม้มาทับไว้ก่อน นี่ทับข้างบนนี้ลูกลมแรง คุมยากหน่อยหมาทำผ้ายางขาด เดี๋ยวค่อยให้เอาค่อยหาผ้ายางมาโปะใหม่ โอเค เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้พามาทำปุ๋ยหมักกับหญ้าข้าวนก ฟางข้าวนกค่ะเดี๋ยว ไม่จำเป็นต้องเป็น ชั้นหนึ่งชั้นสองหรอกเพื่อนๆ ก็ทำไปแบบนี้ชั้นเดียวก็ได้นะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบ๊ายบาย